สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเขยไทย-สะใภ้เม็กค่ะ ก็ โอ้ยวันนี้ต้องไปทำงานนะคะ วันนี้ต้องไปทำงาน แต่ก็เตรียมความพร้อมค่ะ อยู่ที่ทำงานก็เขามีแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็ล้างมือ แล้วก็มีถุงมือให้นะคะ โอ้ย จะจาม <laughs> แล้วเราก็มีหน้ากาก เรียบร้อยค่ะ นี่ นะคะ เรียบร้อย แล้วก็ในรถก็มีเจลล้างมือนะคะ แบ่งใส่ขวดมาแล้วก็ เนี่ยค่ะ ไว้ฆ่าเชื้อนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้ขอเดินทางไปทำงานก่อนนะ ขอเดินทางไปทำงานก่อนเพราะว่าสายแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะคะ เข้าเข้างานเก้าโมงตัวนี้ แปดโมงสามสิบแปดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาถึงที่ทำงานแล้วนะ ก็รอค่ะ ใช้เวลาสิบนาทีนะ เดินทางมาแบบว่า อ่า ขึ้นทางด่วนมานะคะ เร็วจี รถไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็มี มีบ้างนะ รถไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่ามันย้อนแสงนะ เดี๋ยวตอนกลับ บ่ายสอง กลับบ่ายสอง เลิกงานบ่ายสองนะคะ ก็ ให้มาดูกันว่า จะเป็นยังไง ล้างมือค่ะ ช่วงนี้ต้องแบบว่าเป็นอะไรที่ ตลอดเวนะคะ ล้างแล้วก็ต้องรอให้แห้งก่อนด้วยนะ มีมาทำงานกันแค่สี่คนนะคะ สี่คนแล้วก็ออกไปแจก อ่า รถเขาก็ผ่านมาแล้วก็รับแล้วก็ไปนะคะ ไม่มีใครลงจากรถเนาะ แล้วก็ไม่ได้ คลุกคลีให้แล้วก็ไปค่ะ ก็ใส่ถุงมือนะ ใส่ถุงมือนะคะ โอเค รอให้แห้ง ให้แอลกอฮอล์แห้ง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนนุ้ยเลิกงานเนาะ โอเคค่ะ เสร็จงานแล้วบ่ายสองแล้วนะคะ กลับบ้านกัน มือล้างเรียบร้อยนะ โอ้ย ในรถร้อนมากค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยว่า โควิดจะอยู่ในรถไหม ขนาดคนยังอยู่ไม่ได้ค่ะ ไวรัสจะอยู่ไหม ก็ต้องเปิดให้ระบายก่อน โอ้ย วันนี้จ่าย เสิร์ฟอาหารไป แพ็กเกจนะคะสองร้อยสามสิบ สามสิบกว่าชุดสามสิบหกชุด นะคะ โอเค นี่ค่ะ ขึ้นรถมาก็ต้องคลีน อยู่ที่ทำงานก็คลีนไปแล้วนะคะทำล้างบ่อยมากค่ะช่วงนี้ เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะมีคนแก่อยู่บ้าน ไม่ <laughs> ใช่ใครหรอกสามีเองอายุเยอะแล้วนะ เราก็ต้อง take care หน่อยนะคะ อันต่อไปก็ต้องทำความสะอาด ตรงนี้หน่อยนะคะ ที่เราจับ โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ต้องทำความสะอาด โอเค ready time to go home โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูถนนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคค่ะ กลับถึงบ้านก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พักมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ กินข้งกินข้าวทำกับข้าว อ่า พักผ่อนเก็บนู่นเก็บนี่นะคะ ก็ เย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะคะ หกโมงครึ่งยังสว่างอยู่เลยนะคะ ก็เลยลงสวนนี่ค่ะ ต้นหอมพอดีน้องที่รู้จักเขาได้มาจากร้านอาหารนะคะ เขาเขาใช้แค่ใบนะคะ เขาไม่ใช้ต้นน้องเขาก็เลยเก็บมาให้มาปลูกไว้ทานนะคะนุ้ยก็มีปลูกไว้เยอะค่ะ ปลูกไว้รอบบ้านเลยนะคะ แต่ก็ปลูกอีกค่ะ เพราะว่าใช้เยอะ ก็เลยชวนทุกๆคนมา ปลูกต้นหอมกันค่ะ ปลูกไว้ทานไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะคะ ไปปลูกกันเลยค่ะ ก็ปลูกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาใส่ถุงมือก่อน มือจะได้ไม่เลอะ นี่ค่ะ ถุงมือคู่ละบาทนะคะ นี่ค่ะ ขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุมแล้วก็เอา ทิ่มลงไปแล้วก็ปิดมันด้วยอย่างนี้ นะ ปลูกง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อ ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะนี่ ก็ลองดูนะคะ อยู่บ้านใครเบื่อก็ ต้นหอมนะคะ ก็ตัดออกให้มันเหลือประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ จากรากก็เอามาปลูกนะคะ จะได้ ไว้เก็บทานกันจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะคะ นุ้ยว่าปลูกอย่างเงี้ยค่ะง่ายกว่า เพราะว่านุ้ยเคยลองปลูกจากเมล็ดนะ ปลูกยากจังเลย ปลูกไม่เคยขึ้นเลยค่ะ ลองหลายรอบแล้ว ก็เลยเอาวิธีลัดเลยละกัน อย่างนี้ง่ายดีค่ะ พอหน้าร้อนมาอากาศเริ่มร้อนนะคะ ยุงก็เริ่มมาแล้วค่ะ ไม่ค่อยถูกกับยุงนะคะ นุ้ย ยุงชอบกัด ออกมาจากบ้านที่ไรยุงกัดทุกที ค่ะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ ไปทำงานกลับมา อาบน้ำ ล้างตัวเองล้างนู่นเช็ดทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนะคะ อุปกรณ์ที่เราเอาไปข้างนอกมานะคะ รองท้องรองเท้านี่ก็ต้องเอามา ฉีดอ่าแอลกอฮอล์ก่อนเข้าบ้านนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็วางไว้หน้าบ้านนะ ไม่เอามาเข้าบ้านเพราะว่าเผื่อมันจะมีเชื้อ โควิดติดมานะ ก็เลย ต้องดูแลนิดหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเรา สามีเราอายุเยอะแล้วเนาะก็เลยต้อง ใส่ใจนิดนึง ไม่อยากให้แกแบบไม่สบาย มันเป็นห่วงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้จะไปอีกยาวแค่ไหนเนาะปลูกผักค่ะตอนนี้ ถั่วเธอแตงกวาคะน้า เดี๋ยววันนี้จะแช่อ่าอะไรนะผักชี เนี่ยต้นหอมก็ปลูกไว้ก็มีต้นหอมทานได้ทั้งปีแล้วค่ะเนี่ย นะมะเขือมะเขือยาวก็เห็นแล้วนะมะเขือยาวก็เดี๋ยวได้กินแล้วนะคะ กำลังโตเลยลูก พริกก็มีละพริก มะละกอก็กำลังโตนะคะ เนี่ย ไม่ต้องซื้อนะคะเขาเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังมีอาหารทานที่บ้านนะ เดี๋ยวว่าจะเพาะถั่วงอกหน่อยอยากกินอ่ะผัดไทย อยากกินผัดไทยนะคะนี่กุ้ยช่ายเราก็มีแล้ว ตะไคร้ก็เอาลงปลูกไปแล้วนะคะวันนี้ ตะไคร้ที่นุ้ยชำไว้ โอ้ย ก็เดี๋ยวก็ได้มีข่า ใบมะกรูดมีอุ้ยเครื่องต้มยำก็มี และ สบายแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะโควงโควิด ไม่ใช่ไม่กลัว ไม่ใช่ว่าไม่กลัวว่าจะติดโรคอะไรนะคะคือกลัวว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรทานนะคะปลูกผักไว้ ไม่อดตายค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนี้ขอปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะปลูกให้เต็มเลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เพียบเลยนะคะเดี๋ยว อีกจุดหนึ่งนะ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะคะใต้ต้นมะกรูดนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางนี้ นะคะตรงนี้ อันนี้ที่ปลูกไว้อันเก่าแล้วเริ่มมีดอกหอมแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะได้ตัดไปผัดแล้วนะคะเนี่ยดอกหอมเต็มเลยนะคะขึ้นทุกต้นเลย เรียกว่าขึ้นจะได้ขึ้นทุกต้นเลยนะคะนั่น นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปปลูกอ่ะปลูกตะไคร้กันก่อนดีกว่าเนาะไป นี่ค่ะอันนี้นุ้ยปลูกไปก่อนหน้านี้แล้วนะเดี๋ยวมาปลูกไอ้ที่เหลือ กัน นี่ค่ะเดี๋ยวปลูกมุมนี้ นะใกล้ๆกันหน่อย นี่ นี่นะคะ รากมัน <laughs> ปลูกเลย ค่ะ เท่านี้ นะ ก็ตรงนี้ ลืมเอาน้ำใส่มันนะคะเหี่ยวแล้วก็เลยมาฝังดินเลย เดี๋ยวก็เขาก็ฟื้นนะคะเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะ เหี่ยวแป๊บเดียวเอาน้ำรดเดี๋ยวเขาก็ฟื้นค่ะ โอเคเรียบร้อย ค่ะงานของวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ก็เอาแค่นี้แหละได้วันละนิดวันละหน่อยนะโอ้ยพริก มะเขือพวงจะได้เก็บแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแล้ว
พวงติด
โอ้โห อาหารการกินเรียบเพียบเลยนะคะพริก นี่ นะคะฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะเขียวๆเนี่ยค่ะ นี่เยอะแยะเลย นะคะพริก พริกเราไม่อดเลยนะคะนี่ เต็มเลยขึ้นมาเต็มเลยนะคะ แต่ว่าจะตัดทำสาวให้เขาซะหน่อยนะ เดี๋ยวจะลองเอาก้านเขามาชำด้วยนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าต้องหาข้อมูลกันก่อน <laughs> โอ้ยมะเขือพวงดกมากปีนี้นะ เราต้องตัดกิ่งมันออกอีกแล้วค่ะกิ่งมันเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะคะกิ่งเยอะเกินไปละ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ พามาเนี่ยค่ะหนึ่งวันนะยุ่งก็ไม่ได้ว่างเลย ไม่ได้ว่างเลยก็มีนู่นมีนี่ทำก็ไม่เบื่อไม่เหงานะคะก็ทำเรื่อยผักปลูกผักสวนครัวยิ่งช่วงนี้ช่วงวิกฤตนะคะ ช่วงสถานสถานการณ์ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเราต้องปลูก ปลูกผักไว้ทานนะคะเผื่อ เกิดอะไรขึ้นออกจากบ้านไม่ได้แล้วก็ยังมีผักทานนะคะพวกเนื้อสัตว์เนี่ย ตุนไว้เต็มตู้เย็นแล้วค่ะไม่ต้องห่วงนะคะพวกเนื้อสัตว์ก็เป็นห่วงแต่เฉพาะพวก ผักนะคะผักสดผักอะไรที่จะมาทำอาหารนั่นเองตอนนี้ก็ไม่ห่วงก็มีลง อ่าเพาะเมล็ดถั่วแตงผักบุ้งคะน้า ต้นหอมเดี๋ยวผักชีเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแช่แช่น้ำคืนนี้นะคะแช่เมล็ดคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้ปลูกนะคะ มะละกอก็เริ่มติดลูกแล้วนะคะก็ ใบมะกรูดข่าตะไคร้ก็ลงปลูกแล้วนะ ชะอมก็เริ่มกำลังเริ่มแตกยอดแล้วนะคะ มะเขือพวงก็มี มะเขือยาวก็มี โอ้ยเยอะแยะค่ะ ก็ กล้วยก็ <laughs> มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่กลัวอดแล้วค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ ไม่กลัวอดแล้วก็ อาหารการกินเพียบแล้วในบ้านบลูเบอร์รี่ก็มี ฝรั่งก็มีนะคะโอ้ย ไม่อดแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ในเมื่อเรามีเวลาว่างก็ลงมาทำสวนกันนะคะ จะได้ปลูกผักไว้ทานด้วยนะคะ ก็ เอาไว้กับสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราออกจากบ้านไม่ได้แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำงาน การใช้เงินก็ต้องประหยัดขึ้นนะคะ จะใช้จ่ายอย่างอะไรก็ต้องให้แบบว่าดูสมดุลเราด้วยนะคะ อันไหนที่เราจะปลูกได้ประหยัดตังค์ได้ก็ทำเถอะค่ะ นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย